ครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ อีกตัวหนึ่งที่ราคาถูกมากนะครับ อยู่ที่ พันสี่ พันหก นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับ ผมสั่งมาใช้กับพวก เครื่องหยอดเหรียญต่างๆนะครับ พวกเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ตู้น้ำหยอดเหรียญของผมนะครับ สำหรับติดตั้งไว้หน้าร้าน ตัวนี้ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ ก็ราคาที่ได้มาก็ พันสี่ร้อย รวมส่งก็ พันห้า พันห้า พันหก นะครับ ก็ มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็น ห้าร้อย วัตต์ ก็จะอยู่ที่ พันหกร้อย รวมส่งก็ ประมาณ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย นะครับ ก็ ถือว่าน่าใช้นะครับ ก็เลยมาทำคลิปแนะนำกันในวันนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ จุดติดตั้งของมันนะครับ ตัว Pressure Switch ก็ เป็นจุดที่แข็งแรงนะครับ ไม่ต้องมีท่อยื่นออกมาให้มันขึ้นสนิมอะไรมากมายนะครับ ดูแลง่าย ในส่วนที่เขาโฆษณามานะครับ ก็เป็น ขดลวดทองแดงแท้ ใบพัดทองเหลืองอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็เป็นคู่มือนะครับที่ได้มาด้วย ตัวนี้ก็เป็นใบรับประกันคุณภาพนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นน็อตยึดกับฐานนะครับ ตัวนี้เป็นฐานสำหรับ วางมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกล่องนะครับที่มากับตัวปั๊ม ก็ค่อนข้างแข็งแรง มีโฟมมาด้วยนะครับ ครอบตัวมอเตอร์ สองด้านนะครับ นี่อีกด้านหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อเสร็จ เดี๋ยวจะ รีวิวทำคลิป ต่อให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาดูสภาพแกะกล่องก่อนใช้งานกันนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเช็ควาล์ว นี่นะครับลูกศร ชี้ขึ้นก็แสดงว่าน้ำเข้าทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ออกไปด้านนี้ ครับสภาพโดยรวมก่อนการใช้งานนะครับก็จะประมาณนี้ครับผม ครับตอนนี้ผมยึดกับฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะไปติดตั้งแล้วนะครับ ก็มีน็อตแถมมาให้นะครับยึดสีด้านพอดี ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็เดี๋ยวไปชม ที่หน้างานจริงกันต่อเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ โดยมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มอัตโนมัติเราก็เปิดทิ้งไว้เลยนะครับ ผมใช้งานแค่ ไม่กี่อย่างนะครับอยู่หน้าบ้านตรงนี้นะครับ ก็จะมีตู้น้ำหยอดเหรียญนะครับเครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่องสองเครื่องสามเครื่องแค่นี้นะครับ ผมก็เลยเลือกใช้ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับซึ่งเป็นตัวเล็ก ที่ ที่เรา เลือกตัวเล็กเนี่ยนะครับเพราะว่ามันจะเสียงเงียบกว่ากันนิดหน่อยนะครับ ถ้าตัวห้า ห้าร้อยวัตต์นะครับก็จะ ราคาต่างกันประมาณสองร้อยเองนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่จะเอาไปติดตามบ้านนะครับก็แนะนำตัวห้าร้อยวัตต์ไปเลยนะครับ แต่สำหรับผมนะครับใช้งานไม่เยอะนะครับอยากให้เสียงเงียบก็ใช้ตัวเล็กนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาทดลอง เปิดใช้งานกันดูนะครับ ตัวนี้ผมก็มีผ่านไส้กรองด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ปล่อยตรงไปนะครับเพื่อที่จะดู pressure จริงนะครับโดยไม่ผ่านเครื่องกรองนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดทดลองกันดูนะครับ ครับสำหรับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ผมดูเสียงนะครับ อันนี้คือเสียงของปั๊มนะครับ ก็จะ ไม่ดังมากนะครับ ครับสำหรับผมก็คงต้อง ขอจบการทดลองใช้งานให้ดูแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำการถอดออกมา ตรวจเช็คนะครับ ซึ่งใช้งานไปได้ประมาณหนึ่งปีนะครับก็ เจอปัญหาปั๊มไม่ทำงานนะครับ ก็ถอดเช็คดูที่ใบพัดนะครับก็หมุนปกตินะครับ เช็คมอเตอร์ก็ปกติดีนะครับ ส่วนปัญหาที่เจอนะครับก็จะเป็นตัวหน้าคอนแทคนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ของ Pressure Switch นะครับ ซึ่งผมถอด cover มันออกมานะครับและก็ ทำการขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ ตอนนี้ก็สามารถกลับมาใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับ ครับก็ให้มาดูสภาพหลังการใช้งานไปได้ประมาณปีกว่านี้นะครับไม่มี ปัญหาเรื่องน้ำหยดน้ำรั่วนะครับ ก็ยังสภาพดีนะครับใบพัดก็ปกติดีครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เปิดทดสอบ การใช้งานเลยนะครับ ครับ นี่ก็ทำงานแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเสียงของมอเตอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้ขณะไม่มีโหลด นะครับ ก็คือหมุนรันตัวเปล่า ตัวนี้ก็จะเก็บไว้เป็น spare นะครับสำหรับ ใช้งานในครั้งต่อไป ซึ่ง ผมก็ได้ ทำคลิปแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ ครับ สวัสดีครับ